สวัสดีครับเพื่อนๆครับ แล้วก็แฟนๆทางช่องรายการ F Right Gaming นะครับกับผมเฟรมนะครับ ก็จะมาแนะนำเกมที่เป็นเกมนิยมสุดมันนะครับ จากค่ายญี่ปุ่น แล้วก็เป็นเกมที่มาจากการ์ตูนมังงะนะครับ ถ้าเกิดใครได้เคยอ่านในการ์ตูนเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเอกนะครับเป็น นางเอกที่ตัวเล็กแต่สวยครับ แล้วก็น่ารักด้วยแถมบึ้มๆด้วยครับผมอะไรบึ้มๆไม่รู้นะ แล้วก็พระเอกครับก็จะมีความฉลาดนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเซียนเกม Bomber เลยครับ วันนี้เราก็จะ มาดูกันนะครับว่าตัวเกมเป็นอย่างไรแล้วก็วิธีการเข้า ถ้าเกิดว่าเราเจอหน้าต่างแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ เราก็เตรียมพร้อมจับอาวุธให้มั่นนะครับ แล้วก็ไปเปิดฉากความมันกับเกม Bomber Online กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะเปิดฉากได้เราต้องเข้าเกียวเกมให้ได้ก่อน แต่ปัญหามันอยู่ที่อะไรครับ ปัญหาอยู่ที่ว่า ไอ พี ครับ ไอ พี เราไม่สามารถเข้า ไอ พี ของประเทศญี่ปุ่นได้ เราต้องทำการเปลี่ยน ไอ พี นะครับ โดยการใช้โปรแกรม O ต้อง วี โอ พี เอ็น เออ ต้องใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ ถูกไหม โอ วี พี เอ็น ถูกต้องครับ โปรแกรมตัวนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ จากหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาให้เรากด รีเซ็ต รอบหนึ่ง จากเราจากที่เรารีเซ็ตแล้วใช่ไหมครับ ก็เข้ามาประเทศญี่ปุ่นนะครับ กด confirm <coughs> รอสักครู่ครับ หลังจากขึ้นรูปกุญแจนะครับ ให้เราเข้าตัวเกมใหม่ กดปึ๊ก จบ เข้าได้แล้วครับ ง่าย สองขั้นตอน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรากดออกที่
BTOOOM Online。
ตัวโปรแกรมนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้กดทิ้งนะครับ หมายถึงว่าแค่กดสลับหน้าก็พอครับ แล้วก็ เอ้ย จบครับ เอาเป็นว่าจบ เรามาพูดถึงตัวเกมต่อนะครับ คือผมจะบอกว่าจะออกจากไอ้หน้าต่างเมื่อกี้ครับ ที่มันขึ้นมาให้กดกาบาทเนี่ย มันก็คือมันจะกดไม่ได้ให้เรากดแบ็กกลับนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครกดได้ก็กดกาบาทนะ เพราะว่ามันจะรอนานมากนะครับ อาจจะมีความต่างชั้นในเรื่องของเอ่อความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราต้องเชื่อมต่อใน ไอ พี ของต่างประเทศนะครับ ทำให้มันอาจจะมี delay นะครับ หรือว่าอาจจะ lag บ้างเป็นบางช่วงนะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึง เพราะเราไป เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มันไม่ให้กดอะไรบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้จะเป็น rare นะครับ สองคนนี้จะเป็น rare นะครับ พระเอกนี่เป็น rare rare card นะครับ ไอ้ย่า แต่ละคน โอ้โห นางเอกนี่น่ารักจริงๆเลย อ่ะ เล่นได้แล้วครับ มา เราลุยกันดีกว่า แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เขาเรียกว่าไม่ชินนะครับ กับการที่บังคับโยนระเบิดเนี่ย ต้องฝึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลา control เนี่ย คือปกติแล้วคนมันคงไม่อยู่เฉยๆให้เราปาระเบิดใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ มันก็จะยาก แต่ถ้าเราใช้เซียนๆแล้วอ่ะ เราสามารถกะได้สบายเลยครับ สมมุติว่าเรากระโดดปุ๊บ เรากดเล็งปั๊บยิงได้เลยอย่างเงี้ย โอ้โห รับรอง ตายแน่นอน ระเบิดความแรงรัศมีด้วยครับ แล้วก็รูปแบบของระเบิด มันก็จะมีระเบิดติดตาม มีระเบิดเวลา มีระเบิดเขาเรียกระเบิดเวลา แล้วก็ระเบิดที่ เดี๋ยวก่อนนะ เลือกก่อนนะ เอาเลือกไม่ได้เนี่ย แล้วก็ระเบิดที่ อ่า ผมได้ระเบิดเวลาครับ ระเบิดติดตาม ระเบิดเวลา แล้วก็ระเบิดเป็นแท็บที่วางไว้ก็มีนะครับ หรือระเบิดแบบไหนอีกนะ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เอาเป็นว่า อืม นั่นไงเราเจอแล้ว โอ้โห เอ้า แรงจัด ค้าง ค้างเลยครับ แรงเกิน โห มันหนีไปไหนแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้โห โอ้โห มันไม่ปานีกันเลย อย่างนี้ต้องเอาคืนครับ เดี๋ยวเราต้องเอาคืนนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าใช้ เราโดดกัน เราเก็บของ เฮ้ย มี มี เฮ้ย โดดไม่ได้ เดี๋ยว นี่ไง โดดไปดิ โอ้โห โดนแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก แหม นิดเดียวเอง เอา พักก่อน เอา เราเข้าไปหาคนต่อครับ เฮ้ย เจอแวบๆ เจอแวบๆ เอาไปกิน โอ้โห รอนานเกิน ไปกิน โอ้โห เฮ้ย ระเบิดเลยลูกเดียว เอา โห ได้ระเบิดเวลาไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย work เลย ไม่ค่อย work ครับ ระเบิดเวลา จังหวะที่เราจะปาเร็วๆอย่างเงี้ย โอ้โห มันยากนะ ตายตลอดเลย ตายตลอดเลย เฮ้ย เราต้องถือค้างๆไว้อย่างเงี้ยครับ นานๆ แล้วก็ปาเลยครับ นี่ไงครับ ไม่ต้องรอครับ ปาไปเลย สอง หนึ่ง เอาไปกิน ระเบิดกลางอากาศไปเลย อ่ะ เต็ม โอ้โห เป็นไง เป็นไง
物資が投下されました。敵の勝ち抜きを阻止しましょう。
โอ้โห อะไรวะ
反撃開始。
เอาละครับ เอาใหม่นะครับ โอ้ ยากเย็นจริงๆ อย่าเพิ่งทำร้ายคนต่างแดนสิ หนูเพิ่งมาใหม่นะคะ หนูมาใหม่เนี่ย ทำไมต้องทำร้ายผมด้วย เอ้ย อ๋อ ต้องหนู หนูลืมไปครับ เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ นั่นไงเราเจอกล่องครับ เราเป็นสายคราฟของครับ เราต้องเก็บของก่อน
回収回収。
โอ้โหมันเก็บช้าช้า พอดีอะ พอดีอะ โอ้โห ดูดิกว่าจะเต็ม <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย นั่งค้าง นั่งเก็บของค้าง แล้วก็เดินไปให้ระเบิดโดน โดนใส่หน้า โอ้โห เรียบร้อยแล้ว จบ มันน่าเศร้าใจจริงๆเอาเอาละครับ และแล้วก็ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ขอฝากซีรีส์นะครับ ทั้งหมด สอง ซีรีส์ใหม่นะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ในซีรีส์แรกนะครับ ที่เริ่มแล้วนั่นก็คือเกม Dragon Nest Mobile นะครับ ในเวอร์ชันนี้จะเป็นของประเทศจีนนะครับ ไปคอยไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็เกมที่สองนะครับ ก็จะเป็นเกม Ghost Knight นั่นเอง เป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยหยิบยกมาทำเป็นเกมซีรีส์นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครชอบกดไลค์แอนด์แชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ